สวัสดีค่ะ มาพบกันในรายการ OKMD Family กันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้พบกับดิฉันเก๋พนิชนกบุญสิริค่ะ นำสาระดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ ในวันนี้รับรองว่าจะต้องถูกใจทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเลยทีเดียวค่ะ เพราะแน่นอนว่าทุกคนจะต้องหนีไม่พ้นที่จะมีผมสีขาวอยู่บนศีรษะค่ะ และวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำการเปลี่ยนสีผมนะคะ จากผมสีขาวให้เป็นผมสวยนะคะ ด้วยวิธีที่ ไม่ยากปลอดภัยไร้สารเคมี และก็ประหยัดไม่แพงด้วยค่ะ นั่นก็คือเราจะเปลี่ยนสีผมด้วยสมุนไพรค่ะ และสมุนไพรที่จะมาแนะนำให้รู้จักในวันนี้นะคะ ก็คือสมุนไพรที่ชื่อว่าเฮนนานั่นเองค่ะ เฮนนานะคะ มีชื่อเป็นภาษาไทยด้วยค่ะ ชื่อของเขาก็คือสมุนไพรเทียนกิ่งนะคะ สมุนไพรชนิดนี้เดิมเป็นพันไม้ที่มาจากต่างประเทศนะคะ มาจากแถบประเทศแอฟริกาค่ะ แล้วก็ทางเอเชียใต้นะคะ ซึ่งนิยมใช้กันมาก ปลูกกันมากในแถบประเทศทางอินเดียนะคะ เพราะว่าเขานิยมนำมาใช้ประโยชน์กัน มากมายนะคะ สำหรับลักษณะของต้นเขาเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้พุ่มนะคะ กึ่งเลื้อย ขนาดที่ไม่สูงมากนักนะคะ มีใบเรียวรีนะคะ แล้วก็มีดอกเป็นช่อสีขาวแล้วก็สีชมพูค่ะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ รวมทั้ง ตัวผลเขาก็จะมีลักษณะเป็นพวงคล้ายๆกับพวงพริกไทยนะคะ การใช้ประโยชน์ของเฮนน่านะคะ เขามีสรรพคุณทางยามากมายค่ะ โดยเฉพาะใบของเฮนน่าค่ะ มีประโยชน์ในเรื่องการรักษาแผลสด แผลติดเชื้อ แผลหนอง แผลไฟไหม้ แผลที่เกิดจากเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย กลากเกลื้อนได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ เราก็จะนำใบของเฮนน่านั่นแหละค่ะ มาใช้ประโยชน์มาเป็นครีมบำรุงแล้วก็ย้อมผมให้กับผมเรานะคะ ก็วิธีใช้นะคะ ก็ไม่ยากค่ะ แต่อยากจะให้ทราบ ข้อควรรู้เบื้องต้นก่อนสักเล็กน้อยนะคะ ประกอบการตัดสินใจว่าเราเหมาะกับการใช้เฮนน่าในการเปลี่ยนสีผมหรือไม่ค่ะ ข้อแรกคือ การย้อมผมด้วยเฮนน่านะคะ เป็นการย้อมผมที่เป็นการปิดแค่เปลือกผมนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเส้นผมนะคะ เขาเป็นการย้อมแบบธรรมชาติ ไม่มีสารเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการนะคะ โดยที่ไม่ทำร้ายเส้นผมค่ะ ข้อที่2ค่ะ สีที่ได้จากการย้อมเฮนน่านะคะ ก็จะมีสีลักษณะเป็นน้ำตาลแดงนะคะ หรือว่าออกอมส้ม อาจจะเป็นบางคนอาจจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มก็ได้นะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลักษณะเส้นผมเดิมของแต่ละคนด้วยค่ะ อย่างคนเอเชียแถบบ้านเรานะคะ ผมสีเข้มอยู่แล้ว เวลาย้อมผมด้วยเฮนน่าเข้าไปเนี่ย บางทีอาจจะเห็นสีได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ต้องออกไปยืนกลางแสงแดด ก็จะเห็นเป็นประกายสีน้ำตาลนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นชาวตะวันตกนะคะ ผมสีอ่อน เขาก็จะเห็นสีที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ออกเป็นสีน้ำตาลแดง และสำหรับผมสีขาวค่ะ ก็จะยิ่งชัดเจนที่สุดเลยค่ะ ก็จะเป็นสีดั้งเดิมของตัวเฮนน่าเขาเลยนะคะ สีน้ำตาลแดง ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ มีผมขาวเล็กน้อย ขาวเป็นช่อเป็นหย่อมเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้เฮนน่าเนี่ยค่ะ พอใช้ไปแล้วมันก็จะสีลักษณะแดง เป็นช่วงนะคะ เป็นหย่อม ก็จะคล้ายกับการทำไฮไลท์นะคะ ผมก็จะออกมาสวยงามทีเดียวค่ะ แต่สำหรับคนที่ผมขาวเยอะแล้ว ขาวทั้งศีรษะก็อาจจะออกมาแดงทั้งศีรษะก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องลองดูนะคะว่า เหมาะกับเราไหม กับความชอบแล้วก็บุคลิกของเราหรือเปล่านะคะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย สีของเฮนน่าสามารถมีการเติมส่วนผสมบางอย่างให้เขาได้เปลี่ยนสีอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ถูกใจเราค่ะ ซึ่งจะแนะนำในช่วงต่อไปนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ การใช้เฮนน่าเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบเปลี่ยนสีผมบ่อยๆนะคะ คนที่ ชอบตามแฟชั่นประมาณนี้นะคะ ขี้เบื่อ ก็ถ้าหากมาใช้เฮนน่าแล้วเนี่ยจะกลับไปใช้สีสวยๆหลากหลายของสีทางเคมีเนี่ยก็จะลำบากละ เพราะว่า เฮนน่าเนี่ยค่ะเขาจะไปเคลือบเส้นผมของเรานะคะ เป็นการปกป้องเส้นผมจากแสงแดดมลภาวะแล้วก็สารเคมีด้วย เพราะฉะนั้น การที่น้ำยาเคมีเนี่ยจะเข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างเส้นผมให้เป็นสีต่างๆเนี่ยก็จะทำได้ยากนะคะ ก็จะต้องรอประมาณ 6 เดือนขึ้นไปจึงจะทำสีเป็นเคมีได้นะคะ ค่ะ เมื่อเข้าใจดีแล้วนะคะ ว่าเฮนน่าเนี่ยเขามีการใช้งานยังไง มีลักษณะยังไงนะคะ ก็ลองพิจารณาดูว่าเหมาะกับเราไหม ถ้าท่านเป็นคนที่ชอบสีโทนสีส้ม สีแดงน้ำตาลแดงอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็โอเคเลย หรือว่าท่านเป็นคนที่ชอบ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพ และความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง หรือว่าอยากที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการย้อมผม อันนี้ก็เฮนน่าก็จะตอบโจทย์ได้อย่างดีทีเดียวค่ะ และช่วงต่อไปนะคะ เราก็จะมาสาธิตวิธีการนำเฮนน่าสำหรับ ใช้ย้อมผมเพื่อปิดผมขาวกันค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเราก็จะมา เรียนรู้วิธีการใช้เฮนน่าในการ ย้อมผมของเรากันเลยค่ะ วันนี้มีวิธีการแนะนำมาให้ทั้งหมด 4 สูตรด้วยกันค่ะ เพื่อจะได้ถูกใจนะคะสำหรับคนที่ชอบโทนสีต่างๆนะคะ ก็จะได้เลือกให้ตรงกับบุคลิกของเราค่ะ สูตรแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ original ค่ะ คือจะได้สีดั้งเดิมของตัวเฮนน่านะคะ ก็คือสีน้ำตาลออกแดงอมส้มนะคะ สูตรนี้ง่ายมากค่ะ เพราะจะมีส่วนผสมแค่2อย่าง คือผงเฮนน่านะคะ ผงเฮนน่าเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าที่ อุ่นๆนะคะ 2อย่างนี้เองค่ะ แค่มาผสมกัน ตัวผงเฮนน่าเนี่ยนะคะ ขอแนะนำสักนิดนึง ก็คือตัว ทำมาจากใบเฮนน่านะคะ ที่เอามาตากแห้ง แล้วก็ บดละเอียดนะคะ ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ตาม ร้านค้าที่ขายอุปกรณ์เสริมสวยนะคะ หรือไม่ก็ซื้อจากทางร้านออนไลน์ก็สะดวกดีนะคะ มีขายแล้วก็ถุงนึงก็ไม่กี่สิบบาทนะคะ ใช้ได้หลายครั้งด้วยค่ะ อันนี้นะคะ เป็นสูตรแรกนะคะสำหรับคนที่ต้องการสีผมที่เป็นสีธรรมชาติของเฮนน่านะคะ ก็จะมีแค่น้ำเปล่าแล้วก็ผงเฮนน่าผสมกันค่ะ ส่วนสูตรที่2นะคะ สูตรต่อไป สำหรับคนที่ต้องการให้สีออกสว่างขึ้นอีกหน่อยนะคะ ชอบความสว่างก็นี่เลยค่ะ ต้อง ใส่ ชานะคะ เป็นชาจีนก็ได้นะคะ หรือชาของไทยนี่แหละค่ะก็ได้นะคะ อันนี้เป็นน้ำที่ผสมชานะคะ เราก็จะใช้น้ำชาเนี้ยค่ะ แทนน้ำเปล่า นะคะ เพื่อมาผสมสีเขาก็ ออกสว่างขึ้นค่ะ ต่อไปสูตรที่3นะคะสำหรับคนที่อยากได้โทนน้ำตาลมากขึ้นนะคะ ไม่อยากให้ดูแดงเกินไปนะคะ อันนี้ก็แนะนำให้ใช้ตัว กาแฟค่ะ อันนี้เป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะ เป็นที่เป็นเกล็ดอย่างเงี้ยนะคะ สามารถนำมาละลายน้ำนะคะ มาชงกับน้ำอุ่นนะคะ ให้เข้มข้นหน่อย อันนี้ก็จะใช้แทนน้ำเปล่าผสมลงไปในเฮนน่านะคะ ก็จะได้สีออกโทนน้ำตาลค่ะ ต่อไปสูตรสุดท้ายนะคะ เป็นสูตรสำหรับ คนที่อยากได้ผมออกสีน้ำเงินหรือสีออกเข้มๆจนเกือบจะดำเนี่ยนะคะ ซึ่งก็จะน่าจะเหมาะสำหรับ คนไทยอย่างเรานะคะ อันนี้ เราก็จะใช้สีจาก ดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่ช่วยให้สีที่สวยนะคะ แล้วก็ จะช่วยบำรุงผมไปด้วย เพราะว่าเขาสามารถทำให้ผมดกดำก็ได้ประโยชน์2ต่อเลยนะคะ น้ำของเขาก็จะสีเข้มๆ อันนี้ผสมน้ำผสมดอกอัญชันเยอะหน่อยนะคะ ประมาณ 20-30 ดอกค่ะ แล้วก็นำมาผสมเฮนน่าค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำมาผสม เข้ากันนะคะ สัดส่วนเนี่ยอาจจะไม่ตายตัวนะคะ อันนี้เราจะใส่ผงเฮนน่าแค่ไหน เราก็ต้องดูว่า ผมเราสั้นหรือผมยาว ผมบางผมหนาแค่ไหน ก็ลองกะดูนะคะ แล้วเราก็ผสมน้ำเปล่า หรือว่าน้ำสูตรใดสูตรหนึ่งที่เราชอบเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปให้เขามีความเหนียว ประมาณนี้นะคะ คือ เหนียวประมาณเหนียวกว่า ยาสีฟันเล็กน้อยนะคะ ถ้าเราใส่น้ำเยอะไปเนี่ย ถ้าเกิดเขาเหลวมากเกินไปเวลาเรานำไปทำทาย้อมผมเนี่ย มันก็จะหกเลอะเทอะได้ง่ายนะคะ แล้วก็สีมันก็จะจางติดได้ไม่ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ใส่น้ำน้อยเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกัน จะทำให้ป้ายครีมเข้าไปยากนะคะ อันนี้เมื่อเราผสมแล้ว ก็คืออันนี้ขอเน้นว่าต้องคนให้เนียนเนื้อละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ หาฝาปิดหรือว่าเอาพลาสติกมาแรปเอาไว้นะคะ ทิ้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ 12 ชั่วโมง หรือว่าทิ้งไว้ทั้งคืนเลยค่ะ แล้วพรุ่งนี้ถึงจะเริ่มนำมาทำได้นะคะ การย้อมผมด้วยเฮนน่าเนี่ยก็คล้ายๆกับการย้อมผมด้วยวิธีอื่นนะคะ คือเราต้องทำความสะอาดผมของเราก่อนนะคะ เพราะผมเราเนี่ยมันมี คราบมีน้ำมันมีสิ่งสกปรกอยู่นะคะ ก็สระผม 2 ครั้งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ครีมนวดผม เพราะว่าครีมนวดผมจะทำให้สีไม่ติดนะคะ หลังจากนั้นก็รอให้ผมแห้งหมาดๆแล้วเราก็แบ่งผมออกเป็นช่อใช้เฮนน่าค่ะทาตั้งแต่โคนนะคะ ลงมาถึงปลายค่ะ จนทั่วศีรษะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำพลาสติกมาห่อผมเอาไว้นะคะ หรือว่าจะใช้ผ้าขนหนูก็ได้ หรือว่าหมวกคลุมผมคลุมทับไปก็ได้นะคะ ใช้เวลาในการหมักทั้งสิ้นอย่างน้อย 3 ชั่วโมงค่ะ หรือถ้าได้มากกว่านั้นก็ดีนะคะ 4 หรือ 5 ชั่วโมงก็ได้ สีก็จะยิ่งติดทน โดยที่เขาก็ ไม่ได้ทำร้ายเส้นผมด้วยนะคะ หมักนานก็ไม่เป็นไรนะคะ ระหว่างที่เราหมักเนี่ย เราก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆในบ้านได้นะคะ จะดูทีวี ออกกำลังกาย ทำกับข้าว ก็ เพลิดเพลินไปทั้งวันนะคะ ต้องใช้เวลานิดนึง เพราะว่าเป็นการกระบวนการที่ย้อมผมโดยธรรมชาตินะคะ ก็ต้องใจเย็นค่ะ หลังจากนั้นเนี่ย ครบสมมติครบ 3 ชั่วโมงแล้ว เราก็สามารถจะไปสระผมออกได้นะคะ ถ้ามีน้ำอุ่นก็สระน้ำอุ่นด้วยก็ดีค่ะ สระแล้วจนกว่าสีที่ ออกมาเนี่ย สีน้ำจะกลายเป็นน้ำใสนะคะ ไม่มีเฮนน่าตกค้างแล้ว หลังจากนั้นก็ใช้ครีมนวดผมได้ตามปกติเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้สีผมสวยแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้แนะนำวิธีการย้อมผมที่ ปลอดภัยดีต่อสุขภาพเส้นผมของเรานะคะ แล้วก็ ไร้ สารก่อมะเร็งแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าทำบ่อยๆแล้วจะเกิดอันตรายนะคะ มีความมั่นใจว่าปลอดภัย 100% ค่ะ แถมยัง มีราคาถูกด้วยนะคะ เฮนน่าที่เราใช้ไปแล้วเนี่ย ถ้ายังเหลือนะคะ ก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ สามารถนำมาใช้ย้อมตรงบริเวณโคนที่เส้นผมงอกขึ้นมาใหม่ได้อีกนะคะ เก็บไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะเสื่อมสภาพไปนะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะ คิดว่าเฮนน่าตอบโจทย์ของคุณนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ เวลาหมดลงแล้ว ครั้งหน้าเจอกันใหม่มีสาระอะไรดีๆมาฝากอีก ติดตามกันได้ค่ะในรายการ OKMD Family ค่ะ สวัสดีค่ะ